สวัสดีค่ะ พบกับช่องของย่าต้อยพิมพันธ์วงศ์สนิทนะคะ วันนี้ย่าต้อย พาเพื่อนๆมาทำ ค่ะดาวนะคะสำหรับที่จะเอาไว้ตกแต่งต้นคริสต์มาสกันค่ะ อีกไม่กี่วันก็วันคริสต์มาสแล้วนะคะ ตามย่าต้อยมาเลยค่ะ มาทำกันค่ะ ก่อนจะทำดาวกันย่าต้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่าต้อยด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ มาค่ะ มาทำกันเลยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเรามาวัดความยาวของเส้นลวดนะคะ เราใช้สี แดงดีกว่าค่ะ เห็นชัด 30 ครึ่งค่ะ 30 เซนครึ่ง ดาวมี 5 แฉก 5 6 30 เพราะฉะนั้นแต่ละช่วงเราจะแบ่ง 5 ช่วงนะคะ จะแบ่งได้ 5 จุดค่ะ หัวท้ายก็จะยาวกว่านะคะ ค่ะ ช่วงแรก 6 เซนนะคะ พับเลยค่ะ ช่วงที่2 6 เซนนะคะ พับเลยค่ะ ช่วงสุดท้ายก็ จะได้ยาวนิดนึงนะคะ ค่ะ หักแล้วเราจะได้อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เราต่อหัวท้ายก่อนค่ะ หักลวดเกี่ยวกันนะคะ แล้วก็บีบให้แน่นค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้น มุมนี้ถึงมุมนี้พับครึ่งเลยค่ะ ทุกช่วงค่ะ เราจะพับครึ่ง เราก็จะได้รูปดาวนะคะ แต่งให้สวยค่ะ ดัดให้สวย ดาวทำแบบง่ายๆ เราจะได้ดาวหลากสีนะคะ สำหรับที่จะประดับต้นคริสต์มาสค่ะ สวยงามค่ะ ค่ะดาวประดับจากเส้นลวดของย่าต้อยเสร็จแล้วค่ะ คลิปนี้ย่าต้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่าต้อยด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ